คำทำนายดวงชะตา วันที่ 27 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน คือสัญลักษณ์ของความรัก การเงิน และสุนทรียภาพ ในวันนี้ ดาวศุกร์โคจรอย่างรวดเร็วทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์และการเงิน จะมีความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้น ท่านจะรู้สึกมีเสน่ห์และต้องการเข้าสังคมเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม พลังงานที่หนักหน่วงของดาวเสาร์และราหู อาจสร้างความตึงเครียดในความสัมพันธ์ หรือทำให้เกิดรายจ่ายก้อนใหญ่ ที่เกี่ยวกับหน้าตาทางสังคมได้ ความท้าทายคือการรักษาสมดุลระหว่างความสุขส่วนตัวและความรับผิดชอบ โดยมีดาวพฤหัสบดี คอยชี้แนะให้ท่านตัดสินใจอย่างมีเหตุผล และมองการไกล การงาน ทักษะการสื่อสาร และการสร้างความสัมพันธ์อันดี จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในวันนี้ ท่านจะสามารถประสานงาน หรือเจรจาต่อรองให้สำเร็จลุล่วงได้ ด้วยเสน่ห์และวาทศิลป์ งานที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ ความสวยงาม แฟชั่น หรือการบริการลูกค้าจะโดดเด่นเป็นพิเศษ อย่างไรก็ตาม อาจมีความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานในเรื่องของผลประโยชน์ หรือรสนิยมที่ไม่ตรงกัน อิทธิพลเสาราหู ควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจโดยใช้อารมณ์ และพยายามหาจุดร่วมที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ การเงิน เป็นวันที่มีทั้งโอกาสรับ และโอกาสจ่ายเงินก้อนโต ท่านอาจมีรายได้พิเศษเข้ามาจากการเจรจา ค่านายหน้า หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับความสวยงาม แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะใช้จ่ายเงินจำนวนมาก ไปกับของฟุ่มเฟือย การเข้าสังคม หรือการปรับปรุงภาพลักษณ์ของตนเอง พลังของราหูอาจกระตุ้นให้เกิดความอยากได้ใคร่มี ควรตั้งสติและถามตัวเองว่า สิ่งที่จะซื้อนั้นจำเป็นจริงๆ หรือเป็นเพียงความต้องการชั่ววูบ การปรึกษาผู้ใหญ่ ดาวพฤหัสบดี ก่อนใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่จะเป็นการดี ความรัก คนโสด เสน่ห์ของท่านเปล่งประกายอย่างเต็มที่ ทำให้มีคนเข้ามาสนใจมากมาย ท่านอาจได้พบเจอคนที่น่าดึงดูดใจในงานสังคม ปาร์ตี้ หรือผ่านการแนะนำจากเพื่อนฝูง อย่างไรก็ตาม อิทธิพลของราหู เตือนให้ระวังรักที่ฉาบฉวย หรือคนที่เข้ามาเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอก ควรใช้เวลาศึกษาดูใจกันให้นานพอ คนมีคู่ บรรยากาศความรักอาจมีความหวานชื่นโรแมนติก แต่ก็แฝงไปด้วยความคาดหวังที่สูงต่อกันและกัน ปัญหาอาจเกิดจากเรื่องเงินเงินทองทอง หรือการใช้เวลากับเพื่อนฝูงมากเกินไป ควรหาเวลาส่วนตัวให้กันและกัน และสื่อสารความต้องการของตนเองอย่างตรงไปตรงมา แต่นุ่มนวล การมอบของขวัญเล็กๆ น้อยๆ หรือการวางแผนทำกิจกรรมที่สวยงามร่วมกัน จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ได้ สุขภาพ ควรใส่ใจสุขภาพที่เกี่ยวกับฮอร์โมน ผิวพรรณ และระบบสืบพันธุ์ ความเครียดจากความสัมพันธ์อาจส่งผลต่อสุขภาพได้ นอกจากนี้ การรับประทานของหวาน หรืออาหารที่มีไขมันมากเกินไป อาจส่งผลเสียต่อร่างกาย ควรหาเวลาผ่อนคลายด้วยกิจกรรมที่ท่านชื่นชอบ เช่น การฟังเพลง การชมศิลปะ หรือการดูแลตนเอง อุปสรรค และสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การตามใจตนเองมากเกินไปคืออุปสรรคสำคัญ ท่านอาจละเลยความรับผิดชอบที่สำคัญ เพื่อแลกกับความสุขระยะสั้น นอกจากนี้ การยึดติดกับความสมบูรณ์แบบในเรื่องความรัก หรือภาพลักษณ์ อาจสร้างความกดดันให้ทั้งตนเองและคนรอบข้างได้ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ การงาน เมื่อเกิดความขัดแย้ง พยายามเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ย โดยใช้ความสามารถในการเข้าถึงจิตใจคนของท่านให้เป็นประโยชน์ การเงิน กำหนดงบประมาณสำหรับการใช้จ่ายเพื่อความบันเทิง และของสวยงาม อย่างชัดเจน และยึดตามนั้นอย่างเคร่งครัด ก่อนซื้อของราคาแพง ให้ลองเปรียบเทียบกับเป้าหมายทางการเงินระยะยาวของท่าน ความรัก แสดงความรักผ่านการกระทำที่แสดงถึงความใส่ใจ ไม่ใช่เพียงแค่วัตถุหรือคำพูดหวานๆ สำหรับคนมีคู่ ควรวางแผนการเงินร่วมกัน เพื่อลดปัญหาความขัดแย้งในอนาคต